DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า กับสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า และดิฉันประภา บุรณศิริ หัวหน้ากลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ หลัง EP ที่แล้วนะคะ เราก็พาไปเจาะลึกถึง 7 ประเภทรางวัลของ PM Award กันแล้วนะคะ ว่ามีประเภทไหนบ้าง แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ จากเวทีของ PM Award นะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็รางวัลนี้สนับสนุนการทำธุรกิจได้อย่างไรบ้าง ทีนี้มาถึง EP นี้นะคะ เราก็จะไขข้อข้องใจให้กับผู้ประกอบการที่สนใจ อยากจะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในเวทีของ PM Award 2021 ในปีหน้านะคะ โดยเราจะเริ่มต้นว่าคุณจะต้องทำยังไง หรือมีคุณสมบัติแบบไหนที่จะสมัครได้นะคะ ดิฉันขอเรียนว่าคุณสมบัติของ PM Award เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ลำดับแรกเนี่ยคุณต้องเป็นนิติบุคคล หรือว่ามีการจดทะเบียนการค้าในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีผู้ถือหุ้นที่เป็นสัญชาติไทยมากกว่า50%เนี่ยเป็นข้อแรกที่ต้องเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีต่างชาติร่วมหุ้นได้ไม่เป็นไร แต่คุณต้องมีเกิน 50 ก็ถือว่าสมัครได้นะคะ ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยก็คือว่าบริษัทนะคะต้องมีภาพลักษณ์กิจการที่ดีนะคะ ก็คือว่าไม่มีประวัติเสียหายในการดำเนินธุรกิจ ไม่มีพฤติกรรมในการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่ามีเจตนาลอกเลียนแบบสินค้าของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งว่าแอบไปก๊อปของใครมา แอบไปเอาของใครมาขาย หรือแม้กระทั่งเอาสินค้าของต่างประเทศมาเนี่ยอันนี้เราจะไม่ให้นะคะ แต่ข้อหนึ่งที่มีในกรณีว่าคุณจะต้องไม่ได้รับการร้องเรียนในช่วงระยะเวลา3ปี หรือถ้าใครเกิดมีกรณีนี้ขึ้นเนี่ยแต่ผลยังไม่ถึงที่สุดหรือยังไม่ได้จบคดีเนี่ยเราจะถือว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะนั้นคุณก็สมัครได้ เพราะมีหลายท่านเคยถามว่าอ้าวฉันโดนแต่ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์แต่คดียังไม่จบอันเนี้ยเราก็อนุญาตให้คุณสมัครได้เพราะเราถือว่าคุณยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ถ้าผลตัดสินมาแล้วคุณผิดเนี่ยอาจจะต้องถูกถอนรางวัลในกรณีถ้าคุณได้อันนั้นก็ต้องเรียนให้ทราบในเบื้องต้น แต่ในหลักการเนี่ยคุณสมัครได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณสมัครในประเภทใดประเภทหนึ่งเช่นสมมติคุณสมัครประเภท Best Exporter แล้วคุณจะสมัคร Best Exporter อีกในปีถัดไปอันนี้สมัครไม่ได้นะคะ เพราะคุณผู้ฟังจะต้องมีระยะเวลาห่างกันของในรางวัลประเภทเดียวกันมากกว่า 5 ปี โดยนับจากวันที่คุณรับรางวัลเป็นตัวนับนะคะทำไมถึงต้องห่างกัน 5 ปี เพราะว่าเราต้องการให้บริษัทเนี่ยเกิดการพัฒนาการว่าเมื่อได้รางวัลไปแล้ว หลังจากนั้นอีก 5 ปีพัฒนาเป็น 1 2 3 4 หรือสร้างความน่าสนใจให้กลุ่มลูกค้า หรือพัฒนาศักยภาพของตนให้สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องจักรเรื่องแรงงานหรือเรื่องดีไซน์เรื่องการออกแบบก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าได้ทุกปีติดกันเนี่ยการพัฒนาย่อมไม่เกิดนะคะ อันนี้คือเป็นหลักการทั่วๆไปที่เหลือคุณผู้ฟังก็ต้องไปเลือกเอาตามประเภทของรางวัลต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะมีใน EP ต่อๆไปว่าถ้า Best Exporter แล้วรางวัลคุณสมบัติย่อยออกลงไปอีกเป็นอะไร Best ฮาลาลย่อยลงไปอีกเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ในกลุ่มอื่นๆด้วย ทีนี้คุณสมบัติเบื้องต้นทราบไปแล้ว มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ท่านต้องทราบก็คือการแบ่งประเภทของธุรกิจ ในการสมัครแต่ละประเภทรางวัลเนี่ย เวลาเราประกาศรางวัลออกไป เราจะไม่แบ่งประเภทของธุรกิจในการรับรางวัลนะคะ แต่เราจะแบ่งประเภทธุรกิจในการให้คะแนนและสมัคร ก็คือว่าเราจะมีการแบ่งประเภทธุรกิจเนี่ยตามหลักการของกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งจะมีขนาดย่อยหรือเรียกว่าไมโครเนี่ยก็คือมีการจ้างงาน 1-5 คน รายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านบาท นี่เรียกว่าระดับไมโครหรือเล็กจิ๋วนะคะ ส่วนระดับที่2เรียกว่าขนาดเล็กหรือเรียกว่า small เนี่ยก็มีการจ้างงาน 60-50 คนนะคะ ซึ่งมีรายได้มากกว่า 1.8 ล้านถึง 100 ล้านนะคะ ส่วนขนาดกลางเนี่ยหรือ medium ก็มีการจ้างงาน 51-200 คนนะคะ หรือว่ามีรายได้มากกว่า 100-500 ล้านบาทนะคะ ส่วนขนาดใหญ่ก็คือมีการจ้างงานมากกว่า 200 คน หรือมีรายได้มากกว่า 500 ล้านบาทนะคะ นี่คือลักษณะการจำกัดหรือการแบ่งประเภทของธุรกิจ เกี่ยวข้องยังไงคะ เกี่ยวข้องอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ฟังก็คือในการให้คะแนนเนี่ยนะคะ เราจะมีเกณฑ์ให้คะแนนเนี่ยคือเต็มที่100คะแนน เมื่อการเต็ม100คะแนนแล้วเนี่ยเกณฑ์สูงสุดที่ต้องผ่านในแต่ละประเภทสินค้าจะมีข้อกำหนดก็คือว่ารายย่อยหรือไมโครกับ small หรือรายเล็กเนี่ยจะต้องผ่านที่70%คะแนน คือภาพรวมหมายความว่าทุกหมวดของการให้คะแนนแล้วต้องรวมกันไม่น้อยกว่า70คะแนนหรือ 70% นะคะ ถึงก็ถือว่าผ่านในกลุ่มเล็กกับกลุ่มไมโครนะคะ ส่วนขนาดกลางเนี่ยต้องผ่านที่75%ขนาดใหญ่จะผ่านที่80%ทำไมถึงต้องกำหนดแบบนี้ เพราะว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กถ้าเรามาแข่งกันเนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นว่าระดับใครแข่งกับระดับของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ไม่ให้ข้ามรุ่นมาแข่งกัน ให้คะแนนในระดับที่เหมาะสมกับประเภทสินค้าของเขานะคะ เพราะว่าในคำถามในการให้คะแนนเนี่ยเป็นคำถามแบบเดียวกันทุกประเภทหรือทุกระดับเลยนะคะ ซึ่งในลักษณะของคำถามเนี่ยคุณผู้ฟังเราจะแบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆทั้งสิ้นเนี่ย7หมวด ก็คือว่าจะมีหมวดที่1เนี่ยเป็นเรื่องการบริหารองค์กร ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลการจัดการองค์กรเป็นยังไง มีนู่นมีนี่อะไรที่เกี่ยวข้องระบบการดูแลคนงานเป็นยังไงความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเราก็จะใส่ไปในนี้ ซึ่งจะเป็นข้อย่อยๆในแต่ละประเภทที่แตกต่างกันนะคะส่วนหมวดที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการวางแผนเชิงกลยุทธ์ มีการวางแผนแบบไหนประเมินผลยังไงก็จะมีข้อย่อยๆต่างออกไปในแต่ละประเภทนะคะ หมวดที่3จะเป็นการพัฒนาเพื่อขยายฐานลูกค้าและการตลาด หมวดที่4เนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์และการจัดการความรู้ในองค์กรนะคะ หมวดที่5จะเป็นเรื่องบุคลากร หมวดที่6จะเป็นเรื่องการดำเนินงานหรือการทำธุรกิจของกิจการนั้นๆนะคะ แล้วก็หมวดที่7เนี่ย จะเป็นเรื่องของความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจทำไมถึงต้องเป็น7หมวด คือรางวัล PM Award อันนี้เนี่ยมีมาตรฐานในการขอรับรางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเภทรางวัลจะต้องมีการให้คะแนนครบทั้ง7หมวดนี้ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าจะมีการให้คะแนนหรือเน้นในแต่ละหมวดที่ต่างกัน อย่างเช่นว่า คุณเป็นประกวดประเภท Best Exporter คุณอาจจะมีเรื่องของการดำเนินธุรกิจในคะแนนที่สูง หรือถ้าคุณสมัครเรื่อง Best Thai Brand คุณอาจจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การจัดการความรู้หรือการขยายฐานลูกค้า หรือการทำในเชิงกลยุทธ์ที่ได้คะแนนเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่แต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยจะให้ในน้ำหนักที่แตกต่างกัน แต่ทั้งทุกรางวัลใน PM Award นี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานของ 7 หมวดนี้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นพอฟังแล้ว เริ่มไม่ยากเริ่มน่าสนใจนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอแบ่งเป็น 7 หมวดจะมีในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนน เมื่อคุณไปดาวน์โหลดใบสมัครมาจากเว็บไซต์ในกรณีที่เราเปิดรับสมัครของปี 2021 แล้วเนี่ยคุณผู้ฟังต้องรอนิดนึง น่าจะเป็นช่วงสักประมาณต้นปีเราจะเปิดรับสมัคร เพราะช่วงหลังจากที่ขึ้นต้นงบประมาณใหม่แล้วเราจะมีการปรับปรุงรายละเอียดทำเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ปรับเว็บไซต์ให้เป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะเริ่มรับสมัคร ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดหรือติดตามได้ในเว็บไซต์ของ PM Award pm-award.com นะคะ อันนี้ก็ดูได้ ทีนี้อยากจะเรียนว่าการให้คะแนนเนี่ยนอกจาก 7 หมวดสินค้านี้แล้วเราจะมีส่วนให้คะแนนแบ่งเป็นทั้งสิ้น 4 ส่วนในใบสมัครนะคะคุณผู้ฟัง ส่วนที่1เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนของข้อมูลพื้นฐานโครงร่างองค์กรนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่มีคะแนนแต่ทุกท่านต้องกรอกมา รายละเอียดของโครงสร้างองค์กรก็จะประกอบด้วยชื่อบริษัทตราสินค้าของคุณคืออะไร ชื่อผู้ผลิตหรือสถานประกอบการคืออะไร มีเอกสารการจดทะเบียนบริษัทหรือเปล่า เป็นนิติบุคคลประเภทไหนแบบไหนคุณก็ต้องใส่มา เอกสารที่รับอนุญาตทางกฎหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นคุณผลิตอาหารต้องมีใบอนุญาตผลิตอาหาร คุณทำเครื่องสำอาง คุณต้องมีใบแจ้งลักษณะของเครื่องสำอาง คือผลิตอะไรก็ต้องมีใบรับรองในประเภทสินค้าของตัวเองนั้นๆนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นข้อมูลสินค้าว่าเป็นรูปภาพผลิตภัณฑ์เป็นตัวสินค้าหรือเป็นอะไรที่บอกว่าคุณทำอะไรหน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ยคุณก็ต้องส่งมาให้เราดูหรือว่าคุณมีแรงงานแบบไหนผลิตลักษณะแบบไหนส่งออกหรือในประเทศเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าคุณเป็นระดับไหนคุณต้องใส่แรงงานไปนะคะว่าเป็นแรงงานแบบไหนวัตถุดิบที่ใช้วัตถุดิบในประเทศหรือเป็นการนำเข้ามาหรือใช้ทั้งสองอย่างผสมกันเราได้เห็นประเภทธุรกิจของคุณว่าเสริมสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เติบโตไหมหรือไม่ใช่คุณผลิตแต่นำเข้าอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องมาร่วมเป็นส่วนพิจารณาด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกำลังการผลิตเป็นยังไงก็ใส่เข้าไปซึ่งบางอันเนี่ยมันอาจจะมีการถามในบางประเภทบางอันอาจจะไม่ถามนะคะอันนี้คุณก็ต้องไปอ่านรายละเอียดเอาเพราะในโครงสร้างหรือข้อมูลพื้นฐานตรงนี้เนี่ยจะมีข้อย่อยน้อยๆที่แตกต่างกันนะคะเช่นฮาลาลต้องมีเครื่องหมายฮาลาลถ้าไม่ใช่ฮาลาลก็ไม่ต้องมีเครื่องหมายฮาลาลอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนเครื่องหมายรับรองต่างๆก็แล้วแต่ประเภทที่จะระบุไปเช่นฮาลาลต้องมีเครื่องหมายฮาลาลถ้าเป็นสินค้าโอท็อปต้องมีเครื่องหมายสินค้าโอท็อปจากกรมพัฒนาชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนเครื่องหมายอื่นๆแล้วแต่ประเภทเช่นคุณอาจจะได้ ISO คุณอาจจะได้ HACCP แล้วแต่คุณจะต้องใช้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือไม่มีคะแนนแต่ทุกท่านต้องกรอกให้ครบตามข้อที่ถามไปนะคะส่วนที่2เนี่ย จะเป็นส่วนของเกณฑ์การพิจารณาผู้ส่งออกและสินค้า อันนี้จะพิจารณาตามเอกสาร ก็คือเราจะมีข้อคำถามใน 7 หมวดนี้ แยกเป็นข้อย่อยๆ คะแนนเต็มทั้งสิ้นก็คือ 100 ในส่วนนี้จะให้ท่านพิจารณาและให้คะแนนด้วยตนเองนะคะ ก็คือท่านก็กรอกมา ฉันมีนี่ ฉันมีนั่น ก็ใส่มา ฉันก็ได้คะแนนตามนั้นคิดมา เสร็จแล้วเมื่อท่านทำส่งเสร็จแล้วเนี่ย ท่านจะต้องแนบเอกสารบางข้อบางกรณีที่ระบุในใบสมัครไม่ต้องแนบทุกตัวนะคะ เพราะบางอันเขาสามารถเช็คได้ด้วยรหัสที่ท่านใส่มา เช่นรหัสบัตรประชาชนเอ่ยหรือรหัสของการขึ้นทะเบียนสถานประกอบการก็สามารถใส่มาได้ เสร็จแล้วก็จะส่งกลับมาให้ที่ตรงที่รับสมัครก็คือที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เราจะมีการตรวจเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าที่ท่านพิจารณาคะแนนของตัวเองมาแล้ว มันดูเป็นไปได้ไหม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่านให้หมวดหนึ่งเยอะมาก พออีกหมวดหนึ่งเอ๊ะทำไมท่านดูได้คะแนนหลอมแหลมหลอมแหลม ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยโทรศัพท์ไปคุยกับท่านก่อนว่าอันนี้ท่านประเมินจากอะไรมีหลักการมีนู่นมีนี่อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการตรวจทานข้อมูลและคะแนนของท่านนะคะ เพราะบางคนเนี่ยเต็มร้อยมาเลยค่ะคุณผู้ฟัง เราก็ต้องตรวจเธอเต็มร้อยจริงไหม แต่บางทีเขาให้มาเต็มร้อยเนี่ยนะคะ เขาก็เต็มร้อยจริงๆนะ พอโทรไปสอบถามทวนกันแล้วก็ได้ตามนั้นนี่เราก็ให้เขาไปนะคะ อันนี้ก็คือเรียนให้ทราบว่าอย่าประเมินเวอร์เรามีคนตรวจคุณ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเจ๋งจริงเราก็ยอมรับในความที่คุณเจ๋งจริงเหมือนกันนะคะ นี่คือขั้นตอนนึง ส่วนขั้นตอนที่2พอผ่านการที่มีผู้เชี่ยวชาญและกรรมการก็จะมีการประชุมกันเอาคะแนนที่คุณพิจารณากันมากับการตรวจทานครั้งนี้มาพิจารณาดูว่าเหมาะสมไหมดูน่าสนใจไหมกรรมการมีคอมเมนต์ใดๆบ้างเพราะกรรมการจะดูหมดเลยว่าเอ๊ะมันไล่มาแล้วมันยังไงเพราะว่าบางคนแจ็คพอตกรรมการรู้จักบริษัทคุณอีกต่างหากเพราะกรรมการเราเนี่ยจะมาจากหลากหลายอาชีพหลากหลายสถาบันที่เกี่ยวข้องกันในธุรกิจประเภทนั้นๆของประเภทรางวัลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพิจารณาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญต่อไปว่าเมื่อคุณผ่านในขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยกรรมการก็จะมีการสัมภาษณ์คุณละ เวลาสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ตามหมวดของคะแนนที่คุณใส่เข้ามาเราจะไม่ออกนอกเกมเลยนะคะก็คือจะอยู่ในหมวดนั้นทั้งหมดเลยทีนี้คุณก็ต้องเป็นคนมา present แล้วว่าสิ่งที่คุณนำเสนอมามันคืออะไรเป็นยังไงกรรมการก็จะซักถามนะคะว่ามันดียังไงเหรือมันเป็นยังไงถามจนเป็นที่พึงพอใจตอบโจทย์ได้ทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยก็จะผ่านขั้นตอนนี้ไปถ้าคุณผ่านขั้นตอนนี้ขั้นสุดท้ายคือการไปตรวจเยี่ยมสถานประกอบการให้ดูว่าไอเอกสาร paper เราอ่านแล้วดูแล้วโอ้โหโรงงานนี้ดีจริงๆน่าสนใจเราต้องไปดูซะหน่อยแล้วว่ามันดีจริงๆไหมกรรมการก็จะยกขบวนกันไปดูโรงงานของท่านนะคะว่ากระบวนการธรรมาภิบาลความสะอาดการปลอดภัยการบำบัดน้ำเสียหรือว่ามลพิษต่างๆในโรงงานเป็นยังไงในกรณีถ้าโรงงานมีของเสียมีอะไรทิ้งยังไงทำยังไงหรือว่ามีกระบวนการในการ รีไซเคิลไหมหรือทำอะไรเนี่ยกรรมการก็จะไปดูหรือแม้กระทั่งโรงงานคุณได้มาตรฐานอุตสาหกรรมหรือเปล่าเพราะเราจะมีกรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมเป็นกรรมการกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกระบวนการเนี่ยดิฉันขอบอกคุณผู้ฟังเลยนะคะว่าเข้มข้นสุดๆแต่เมื่อคุณผ่านแล้วคุณได้รางวัลเนี่ยคุณไปต่อที่ไหนก็ได้รางวัลนี้สามารถเป็นเครื่องหมายการันตีว่าคุณสามารถขายได้กับประเทศทั่วโลกเลยด้วยมาตรฐานที่ดีขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังมาแล้วโอ้โหเหมือนจะยากคุณผู้ฟังขาไม่ยากเลยนะคะรางวัลนี้อยู่ใกล้มือท่านนิดเดียวเพียงแค่ท่านสนใจติดตามแล้วที่สำคัญคือทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำไปหรือทำตามที่ดิฉันเล่าให้ฟังนี่แหละเพราะถ้าทำตามแบบนี้รับรองได้ว่าคุณสามารถพิชิตรางวัล PM Award ได้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามดู PM Award ได้ตลอดนะคะช่วงนี้ถ้าท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ pmaward.com เนี่ยก็จะเห็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้รับรางวัลของปี 2020 นี้นะคะก็คือแหมไปรับกับท่านนายกได้ถ่ายรูปได้โชว์แสดงสินค้าให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ตัวเองออกไปว่ามีแรงบันดาลใจอะไรทำนู่นนี่นั่นจนสามารถพิชิตรางวัลได้เพราะฉะนั้นดิฉันขอบอกว่าไปตามดูค่ะเพื่อจะได้มีความรู้สึกว่าโอ้ยอยากได้รางวัล PM Award เหมือนเพื่อนจังเลยอยากได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นกับท่านนายกจังเลยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นภาพคร่าวๆแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะได้รางวัลเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไปศึกษาไว้ก่อนแล้วเราจะได้มาพิชิตรางวัล PM Award ด้วยกันนะคะและที่สำคัญห้ามพลาด EP ที่เกี่ยวกับ PM Award ในทุกๆอันนะคะเพราะเราจะเจาะลึกถึงหลักเกณฑ์ประเภทรางวัลแบบหมดเปลือกเลยนะคะแต่ยังใส่เสื้อผ้านิดนึงนะคะให้สวยๆแล้วก็ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะที่พอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม save แต่ละ EP ไว้นะคะเพราะว่าใน playlist เนี่ยกลับมาฟังย้อนหลังจะเป็นประโยชน์กับท่านมากเลยสำหรับคนที่สนใจสมัครหรืออยากจะมีแรงบันดาลใจในการประกอบธุรกิจที่มีเครื่องหมายรับรองอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันต้องขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169